9 วิธีชะลอไตวายในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ภาวะแทรกซ้อนที่จะเกิดขึ้นในผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ที่สำคัญก็คือภาวะไตวายค่ะ จะส่งผลให้ต้องฟอกไตตามมานะคะ ซึ่งจะกระทบต่อคุณภาพชีวิตทุกด้านเลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแบ่งปันคลิปดีๆนี้ให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่น้องจะมาแนะนำ 9 วิธีชะลอไตวายในผู้ป่วยเบาหวานค่ะ 1 ค่ะ ควบคุมความดันโลหิตให้อยู่ในระดับปกตินะคะ หรือใกล้เคียงปกติมากที่สุดค่ะ ที่ 130/80 มิลลิเมตรประหลอดนะคะ ถ้าความดันโลหิตสูงก็จะยิ่งส่งผลต่อไตมากขึ้นค่ะ จะทำให้ไตเสื่อมเร็วกว่าปกตินะคะ และจะต้องรับประทานยาลดความดันอย่างสม่ำเสมอค่ะ ตามแผนการรักษาของแพทย์นะคะ 2 นะคะ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ผู้ที่เป็นเบาหวานต้องระมัดระวังระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ให้อยู่ในระดับปกติหรือต่ำกว่า 110 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะ และน้ำตาลเฉลี่ยสะสมนะคะ ให้น้อยกว่า 6.5% ค่ะ ทั้งนี้นะคะเพื่อป้องกันการทำลายไตนะคะ รวมทั้งการทำลายหลอดเลือดที่ไปเลี้ยงสมอง หัวใจและก็ตาค่ะ 3 นะคะ ควบคุมระดับไขมันในเลือดค่ะ เน้นกินอาหารที่เป็นแหล่งไขมันดีนะคะ อย่างเช่นน้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก หรือกินเนื้อปลาจากทะเลน้ำลึกค่ะ 4 ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้ยาต้ม ยาหม้อ ยาลูกกลอนและยาสมุนไพรต่างๆนะคะ เพราะว่ายาสมุนไพรบางชนิดค่ะ จะยิ่งส่งผลให้ไตทำงานหนักมากขึ้นนะคะ ทำให้ไตเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ 5 นะคะ หลีกเลี่ยงการกินยาคลายเส้นกลุ่มเอนเซดค่ะ ยากลุ่มนี้นะคะจะขับผ่านไตค่ะ ไตวายได้ง่ายๆเลยนะคะ ถ้ามีอาการปวดข้อปวดกระดูกก็ควรจะใช้เป็นยานวดค่ะ ใช้ยาภายนอกจะดีกว่านะคะ ยากลุ่มนี้นะคะ อย่างเช่นบลูเฟนค่ะ ไดโคลฟีเนกนะคะ 6 ค่ะ หลีกเลี่ยงอาหารเค็มทุกชนิดนะคะ รวมทั้งอาหารหมักดอง ซอสต่างๆ ซุปก้อน ผงปรุงรส เต้าเจี้ยว ซีอิ๊ว น้ำปลานะคะ และอาหารสำเร็จรูปค่ะ ขนมขบเคี้ยว ซึ่งจะมีเครื่องปรุงที่มีรสเค็มค่ะ ทำให้เกิดอาการบวมนะคะ อาการบวมไม่ลดลงค่ะ และควบคุมความดันโลหิตได้ยากมากนะคะ 7 นะคะ หลีกเลี่ยงผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียม และฟอสฟอรัสสูงค่ะ ได้แก่ แครอทค่ะ บรอกโคลี ถั่วฝักยาว ฟักทอง มะเขือเทศนะคะ แก้วมังกร มะละกอค่ะ น้ำส้มคั้น และผลไม้รวมต่างๆนะคะ 8 ค่ะ การออกกำลังกายนะคะ ผู้ป่วยโรคไตค่ะ สามารถออกกำลังกายได้ตามความเหมาะสมนะคะ แต่ต้องไม่รุนแรงและไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ เช่นการเดินเบาๆค่ะ การบริหารร่างกายอยู่กับที่ค่ะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ จะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้นะคะ ควรจะปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนนะคะ 9 ค่ะ งดสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ เพราะจะทำให้เข้าสู่ไตวายระยะสุดท้ายได้เร็วขึ้นค่ะ และการสูบบุหรี่นะคะ จะทำให้ความดันโลหิตสูงเพิ่มขึ้นค่ะ มีโปรตีนรั่วทางปัสสาวะมากขึ้นนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เป็นเบาหวานนะคะ ควรยึดปฏิบัติ 9 วิธีที่พี่น้องนำมาฝากอย่างเคร่งครัดนะคะ จะช่วยชะลอไตวายได้ค่ะ พี่น้องเป็นกำลังใจทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ